ยังไงก็เอานะทุกคนนะ <coughs> ก็ <coughs> พูดยังไงดีล่ะ เกมฟุตบอลเมื่อคืนต้องยอมรับผมไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าไป เอ่อ กินเลี้ยงส่งนะครับ เพื่อนร่วมงานที่อยู่กับบริษัทมานานแล้วก็ ลาออกกลับไปเฝ้าพ่อที่ต่างจังหวัดก็เลยเลี้ยงส่งกันเมื่อคืนก็ดึกห้าทุ่มกว่า ก็ไม่ได้ดูเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูล เช้ามาก็มาไล่เช็คข้อมูลก็ปรากฏว่าลิเวอร์พูล บุกไปแพ้เอเวอร์ตันทีมร่วมเมืองสองประตูต่อศูนย์ ศูนย์ประตูต่อสอง <coughs> ดูรายชื่อนะดูรายชื่อ ก็เป็นชุดเดิมๆนะครับที่ จะใช้คำว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดก็ได้หรือ คนที่ เจ เค มองว่าฟิตสภาพร่างกายดีที่สุดก็ได้แล้วแต่มุมมองนะครับก็ได้หมดสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลก็มีอลิสัน ฟานไดโกนาเต้เทรนต์โรโบนะครับ ของกลางก็มีอเล็กซิสโซโบเคอร์ติสโจนส์แล้วก็ข้างหน้าซาร่าดาวินแล้วก็ดิอาส <coughs> เอเวอร์ตันเนี่ยโดนตัดแต้มไปสองครั้งนะครับทีมก็ลุ่มๆดอนๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับแต่ถ้าไม่รวมแต้มที่ถูกตัดไป สองครั้งเนี่ยเอเวอร์ตันก็น่าจะรอดตกชั้นสบายๆแล้วก็เกม เมื่อนัดสองนัดที่แล้วก็เพิ่งจะโดนใครเชลซีใช่ไหมเชลซีหรืออาร์เซนอลยิงมา สี่ห้า ลูก ผมก็ตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วตั้งแต่วันนั้นว่าเดี๋ยวโปรแกรมที่เอเวอร์ตันจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในช่วงที่ลิเวอร์พูลฟอร์มแกว่งขวัญหนีดีฟอร์ด้วย หงแดงโดนแน่ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาถึงขนาดนี้อาจจะคิดว่าเออสะดุดเสมออะไรแบบนี้หรือแพ้อาจจะบุดบิด <coughs> สกอร์ สองศูนย์ เอ่อถ้าใครดูถ่ายทอดสดก็คงจะเห็นว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ถึงกับไม่มีโอกาส ปัญหาเดิมๆคือมีโอกาสแล้วไม่คมดาวิน ผมเคยตำหนิเจ้าตัวเนี่ยบ่อยครับคือผมให้กำลังใจดาวินนะผมชอบ พลังของเขานะครับ passion หรือ เออภาษากายอ่ะเวลาเขายิงไม่เข้าเวลาเขาทำผิดพลาดทำเสียเนี่ยนะครับเขาจะออก action ว่าโมโหตัวเองหงุดหงิดตัวเอง นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เขาพัฒนาคือเรื่องของการยิงประตูเช่นไม่จำเป็นต้องซัดเต็มข้อทุกครั้งแต่เมื่อคืนนี้หลุดไป สองครั้งเนี่ยเหมือนเห็นพยายามที่จะยิงเต็มข้อนะครับ พยายามที่ยิงเต็มข้อแล้วมันก็ ไม่เป็นผลติดเซฟของจอร์แดนพิกฟอร์ด ซาร่าก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีมีโอกาสยิงแต่ก็ยิงแป๊กยิงวืดนะครับ ดิอาส เหมือนจะเป็นเดอะแบกในระยะหลังว่าพลังของเขามีไปกับบอลได้ดีสร้างโอกาสได้เยอะ โชคร้ายก็เมื่อคืนก็ยิงไปชนเสาลูกหนึ่งนะครับ เอ่อ เกมรับ นะครับเทรนต์กลับมามีเรื่องดีๆให้เราได้พูดถึงแต่ก็มีเรื่องแย่ๆคือ การยืนตำแหน่งของเขาการเล่นเกมรับของเขาซึ่งตรงเนี้ย นะ เจ เค ควรจะ เต็มที่ได้แล้วคือเอาเทรนต์มาเล่นกองกลางได้แล้วไหนๆก็อีกเหลืออีกห้านัดที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็ ทำอะไรก็รีบทำทิ้งทวนให้มันรู้ไปเลยว่าเออตำแหน่งกองกลางของเทรนต์มัน work ไม่ work แต่ตอนเนี้ยก็คงต้องบอกว่ามันสายเกินไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลน่าจะจบฤดูกาลนี้ด้วยตำแหน่ง top three ผมให้อย่างมากคือ top three นะครับ คิดว่าแมนซิตี้อาร์เซนอลคงจะไม่พลาด คงจะไม่พลาดด้วย โมเมนตัมด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับอาร์เซนอลก็ตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ฟอร์มในลีกยังดุดันและแข็งแกร่ง ลิเวอร์พูลตกรอบบอลถ้วยสองรายการติดๆก็แกว่งไปเลยเกมรุกที่เคยผลักผีผลักไข้ได้ก็แกว่งไปเลย เดโคโชต้าเพิ่งกลับมายิงประตูก็มีปัญหาการบาดเจ็บโคดี้กาโปมีปัญหาส่วนตัวก็ไม่ได้ลงไม่มีชื่อทั้งคู่ ก็นั่นผมถึงบอกว่าไอ้กองหน้าสามคนมันคือเป็นกองหน้าชุดที่ดีที่สุดหรือชุดที่มัน มันมีอยู่แค่นั้นอ่ะ แต่สิ่งที่ผมผิดหวังที่สุดนะครับไม่ใช่ฟอร์มการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลหรอกเพราะว่าเราเชียร์มาสามสิบปีเป็นอย่างน้อย อยู่ในช่วงที่ต่ำสุดและสูงสุดของทีม ผมไม่มีเหตุผลอะไรที่ จะต้องไปหาแพะรับบาป คือเข้าใจแหละนักเตะคนไหนเล่นไม่ดีเราวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามเนื้อผ้าแต่ไม่ต้องไปหาเหตุผลว่าเออเนี่ยเป็นเพราะ เจ เค ประกาศลาออกนะ ไอ้แฟนบอล สมองขี้เลื่อยบางคนถึงขนาดไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่า งานเลี้ยงส่ง ผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ อะไรจบลงด้วยถ้วยมิกกี้เมาส์ คือคุณไปด้อยค่าแชมป์ ที่ลิเวอร์พูลได้ นะครับถ้วย คาราบาวครับถ้วยลีกครับเนี่ยนะครับทุกสโมสรลงเล่นหมดและทุกทีมก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์ไม่มีทีมไหนไม่ต้องการได้ แมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลคือทุกทีมในในลีกอังกฤษอะตั้งแต่พรีเมียร์ลีกจนถึงลีกล่างสุดอะ <coughs> ยันทีมนอกลีกนู่นอะทุกทีมอยากจะได้แชมป์ แต่พวกคุณไปด้อยค่า แทนที่จะเออเชิดชูว่า เจ เค เขาทำอะไรไว้กับสโมสรลิเวอร์พูลเขาพาทีมลิเวอร์พูล จากยักษ์หลับ ขึ้นมาต่อสู้ลุ้นแชมป์ต้องใช้คำว่าลุ้นแชมป์แทบทุกปีอ่ะได้บ้างไม่ได้ก็ได้บ้างก็ช่างมันแต่ฟอร์มการเล่นมันก็เรียกว่ามีทรง มีทรงมีลุ้นแม้ในปีที่นักเตะบาดเจ็บระนาวก็ยัง กระเสือกกระสนทำผลงานได้ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้กับสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่แฟนบอลหัวเคี้ยเรื่อยบางคนนะครับไอ้แฟนทีมอื่นผมก็พอเข้าใจแหละมันก็คงไม่เข้าใจบริบทของคำว่าลิเวอร์พูลหรอกแต่ไอ้แฟนลิเวอร์พูลเองนั้นด้อยค่าทีมตัวเองเนี่ยอันนี้ผม ผมไม่อยากคบอ่ะไม่อยากคบไม่อยากคุยผมไม่ได้โลกสวยผมยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับหงแดงลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของผมแต่ ทำยังไงได้ครับ ทุกทีมมันไม่สามารถที่จะชนะทุกนัดทุกทีมมันไม่สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้ทุกปีนะ นี่คือสิ่งที่ มันเป็นสัจธรรมในในโลกของการแข่งขันไม่ว่าจะกีฬาประเภทไหนก็ตาม ทีมที่ดีที่สุดทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในแต่ละทัวร์นาเมนต์ในแต่ละรายการในแต่ละปี ก็ คว้าถ้วยรางวัลประสบความสำเร็จไปส่วนทีมที่ยังดีไม่พอก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง สู้กันต่อไป อีกห้าเกมที่เหลือก็คงจะไม่ได้คาดหวังอะไรแต่อยากจะเห็นนักเตะลิเวอร์พูล แสดงปฏิกิริยา ให้เป็นในเชิงบวกนะครับโดยเฉพาะกองหน้ามีโอกาสต้องจบให้ได้นี่คือปัญหาของลิเวอร์พูลนะครับกองหน้ามีโอกาสแล้วจบไม่ได้ มันไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านั้น ไล่ตั้งแต่มีนาย้อนหลังไปอ่ะนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสแล้วจบได้แต่พอขึ้นเมษามาเนี่ยมันกองหน้าไม่รู้มันไปกินอะไรมานะครับทุกคนปืนฝืดหมดสิ่งนี้ก็ แค่อยากจะบอกว่าลิเวอร์พูล จบฤดูกาลนี้ก็คง อันดับสามนะครับ แชมป์ก็ ถามว่าหวังได้ไหมหวังได้แต่ผมเชื่อว่า อาร์เซนอลกับแมนซิตี้น่าจะเป็นสองทีมที่ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้าย ส่วนลิเวอร์พูลก็คงลงลงสนามไปแล้วก็ทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ไปรอดูว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง คือถ้าได้แชมป์เนี่ยก็คงใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่ปาฏิหาริย์นะไอ้ตรงนี้ผมไม่ได้หวังละตอนนี้คือ ใช้คำว่ายอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เรียกร้องให้แฟนบอลทุกคน เชิดชูและยกย่องเจอร์เกนคล็อปว่าสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันเนี่ย เขาให้อะไรกับสโมสรบ้าง นะครับไม่ต้องไปหา เหตุผลว่าทำไมเขาถึงประกาศลาออกช่วงกำลังเข้าได้เข้าเข็มทำไมเขาไม่รอให้จบฤดูกาล ทุกคนลองดูดิครับขนาด เจ เค ประกาศลาออกตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาล ป่านนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่าจะได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มาหรือยัง จะเป็นใคร เมื่อวานนี้ก็มีใครนะอาร์เน่สล็อตโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคนผู้จัดการทีมของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมลีก ฮอลแลนด์ก็โผล่มา ก่อนหน้านั้นก็มีอโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมด นะครับเพราะนั้น เเรื่องดีๆมันมีนะครับเราจะมองบวกก็ได้มองลบก็ได้เป็นความคิดของเราถูกไหมแต่ท้ายที่สุดเราก็ควรจะยืนเคียงข้างทีมนักเตะทุกคนไม่ได้ happy ใครผิดก็ต้องตำหนิกันว่าเฮ้ยนัดนี้นายหลุดนะสมาธิเสียไป นัดหน้าไม่เอาแบบนี้นะลุก เชิดหน้าขึ้นมาลุยสู้เพื่อทีมเพื่อแฟนๆอะไรประมาณนี้ ก็ never give up ครับ you never walk alone ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะเป็นของใครระหว่าง ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงเจ็ดสิบเจ็ดแต้มตอนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสามของตารางตอนนี้เจ็ดสิบสามแต้มด้วยการลงเล่นที่อาร์เซนอลแข่งมากกว่าสองนัด แต่แมนซิตี้ยังไม่ได้เล่นแต่แต้มมันตามหลังไงอันนี้ก็น่าลุ้นกันนะครับส่วนคู่อื่นแมนยูก็ชนะ นะครับ นิวคาสเซิลแพ้ ส่วนเชลซีก็แพ้อาร์เซนอลเมื่อวันก่อนก็คือ ในกลุ่มทีมที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปอ่ะอาจจะเป็นยูโรปาลีกหรือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย ก็จะต้องได้อันดับหกอันดับเจ็ดนี่แหละก็ไล่ล่ากันนะครับแย่งชิงกันส่วนผมมองว่าอันดับหกสเปอร์ก็น่าจะน่าจะคว้าได้อะนะครับอันดับห้าอันดับหกเนี่ยน่าจะน่าจะคว้าได้แต่ว่า อืม เออเขาเรียกอะไร มันจะมีอะไรอ่ะมีนิวคาสเซิลมี เชลซีนะ มีไบรตันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือบอร์นมัธเมื่อคืนก็ชนะก็แต้มไล่ๆขึ้นมาวูฟนี่ก็เริ่มโรยลงไป เวสต์แฮมก็เริ่ม drop ลงไปอ่ะ โปรแกรมหน้าของลิเวอร์พูลก็ยังเล่นเป็นเกมเยือนนะครับวันเสาร์นี้ก็จะ ออกไปเยือน ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเล่นตอนหกโมงครึ่งของเมืองไทยก็เล่นเป็นคู่แรก ถ้าชนะ แต้มก็อาจจะ ขยับ คงไม่แซงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวแมนซิตี้ก็เล่นคืนนี้ถ้าแมนซิตี้ชนะแต้มก็แซงลิเวอร์พูลละ อ่าแต่ก็แต้มก็ก็มีโอกาสที่จะอยู่แค่ที่ที่ที่สองที่สามนี่แหละนะส่วนส่วนจะจบตอนไหนก็เป็นลุ้นคู่แข่งนะ เอาละผมไปเข้างานแล้วนะ You will never walk alone never give up ผมยังรักคุณและเคียงข้างคุณเสมอ สโมสร ลิเวอร์พูลฟุตบอลครับ